มีกันได้ยังไงไอ้นั่นนะ
ก็มีแล้วไอ้นั่นน่ะ
นี่นึกถึงอะไรเนี่ย
ก็นิ้ว นิ้วไง
โอ้โหซื่อจริงๆไม่ใช่นิ้วเนี่ยมันคือ
ก็พระองค์ทำแบบนี้ไอ้นั่นน่ะเนี่ยก็นิ้ว
คู่ หรือว่าคนรักก็มีหรือยัง
อ๋อ
โอ้
แฟนน่ะเหรอเพคะ
ประมาณนั้นแหละ
ไม่มีเหรอเพคะใบเตยโสดอยู่
เหมือนกันเลย
พระองค์เนี่ยเหรอเพคะโสดน่ะ
ยังไม่เคยมีเมียมีแฟนไม่เคยเลย
สาบาน
สาบานอะไรให้ผิดพลาด ทั้งกำพร้าเมียทั้งวงเอา มีให้แม่งเลิกไปอีกเอา
พิพาทบอกเกี่ยวอะไรเนี่ย
สันดานไม่ค่อยดีให้มันอยู่เลยคนอื่นเถอะ
พระองค์จะมาหลอกใบเตยหรือเปล่าเพคะ
เออ ไม่หลอกไม่หลอกฉันฉันรักเธอจริงฉันจะขอสัญญา
อุ้ย เสียงใครอะเพคะ อุ้ย เสียงใครอะเพคะ
หมดเวลาแค่นั้น
เดี๋ยว
ปิดก็หัวหน้าไอแล้วไม่ดีฟังโรงพยาบาลก่อนเลย
ไม่ค่อยกลัวเลย
ฉันฉันจะขอ